อืม ไม่รู้ค่ะ เขาไม่ชอบ เนี่ย3 วันไม่มีลิเก พักผ่อนหลับนอนนะจ๊ะ อืม กิจวัตรประจำวันคือ30ใบแดงของเรา มาค่ะ <coughs> เริ่ม ทั้ง800กว่าคนสวัสดีนะคะ เล่นช้าก็น่าจะไปนอนบ้าน <laughs> ดีใจมาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืม วันนี้ยังดูย้อนหลัง อ๋อขอบคุณจุ๊บแจงจ้า แม่ไลฟ์บิน แม่ไปไลฟ์ช่องไหนคะ ไปไลฟ์ในบ้านฟ้ามาค่ะ จนจบย้อนหลังดูด้วย ช้ามั่งไวมั่งรวมๆกันไป ใช่ค่ะ เราก็เนาะ มันต่างจิตต่างใจ100คนก็100ใจ <coughs> เออ ใช่ จ้างเขาเถอะค่ะ แต่ถ้าวันไหนช้าก็ติกันได้ บอกกันได้นะคะ ไม่เป็นไร ก็เมื่อคืนถ้าเขามาคุยกับแม่หน่อยแม่ก็จะบอกว่าเออขอโทษนะคะ ที่อาจจะเล่นช้าไม่โดนใจคุณ ไม่เป็นไรนะคะ แต่แค่จะมาถามว่ามันช้าไหม แค่นั้นเอง มาถามความคิดเห็นจากหลายๆคน ว่ามันช้าไปไหม แค่นั้นแหละค่ะ เราติได้ชมได้ไม่เป็นไร บอกได้ แต่บอกกันดีๆนะ ไม่ปกติถูกต้อง ไม่โปรยคนแรกก่อนเลย แล้วเอาเป็นตัวอย่าง ประเดิมต่อวันแรกที่ได้กลับมาค่ะ ไม่ช้าค่ะ ปกติ เออ เราก็เล่นปกตินะ เราจับเวลาแล้วมันก็ปกติอะสวัสดีป้านีแกงใต้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ไม่เป็นไร คนติก็ไม่เป็นไร เราก็เอามาแก้ไขและปรับปรุงนะคะ แต่เมื่อคืนมันอาจจะเล่นดึกไปนิดเพราะมีสวดพันยักษ์ไงเมื่อคืนน่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ไปเป็นกำลังใจกัน โอ้ยหนาแน่น หนาแน่นมาก เมื่อคืนแน่นมากนะคะ กรรมการก็บอกว่าจะหาต่อ แต่ว่าเราน่าจะติดงานหมดแล้วคุณตีนจีน่าค่ะ ปกติเล่น2 ทุ่มค่ะ แต่เมื่อคืนน่ะเขาสวดพันยักษ์คุณได้ไปไหมคะ เออ สวัสดีค่ะ ขอบคุณป้านีแกงใต้ค่ะ <coughs> ขอบคุณค่ะ โอ้สาวเอ๋ย ขอบคุณดอกกุหลาบจากป้านีค่ะ เวลาปกติ เมื่อคืนเล่นช้าไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาสวดพันยักษ์ไม่เลิก มาชวนกันลำ มาชวนกันร้อง เล่นตอนไหนก็สนุกเหมือนเดิม ขอบคุณมากค่ะ นี่ได้ของขวัญและ I love you ด้วยคุณหน่อย ถึงมีสวดแต่ก็ไม่ช้ามาก ใช่ค่ะ เราก็ต้องรอจนกว่าเขาจะเลิกแหละ 1 คนกับ 1,000 ใช่ ถูกต้อง ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกค่ะ คนเรา โอ๊ย ขอบคุณป้านีค่ะ คนเรามีสิทธิ์จะติกันได้ ถูกไหมคะ แต่เราก็มานั่งคิดว่าเรามันช้ามากขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย ใช่ มีสวดก็เลยดูว่าช้า เขาไม่ได้ว่าช้าอย่างนั้นเลยเขาว่าลิเกเล่นช้า หมายถึงว่าแต่ละฉากละฉากอะช้าค่ะ <coughs> สวัสดีทั้ง700กว่าคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ช้านะคุณใหม่ โอ้ โอเคค่ะ ถ้าว่าไม่ช้าก็โอเค ถ้าช้าแม่ได้ปรับปรุง ไม่มีงานก็ตุงได้ <laughs> ถูกต้องสะสมเอาไว้ไง ใช่ไหม พอวันงานจะได้เยอะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่1ไปนะคะ งานจะยาวมาก จะมีของทั้งแม่ทั้งของพ่อสอนรัก1เดือนเต็มๆค่ะ ขอบคุณใหม่จ้า ให้แล้ว2ใบ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้บอกแล้วไม่เห็นค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณ ทิวัน ใช่ไหม ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ โอเค ไม่ใส่ใจแล้ว สำหรับคนนั้นกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งกับคน1,001นะคะ มาชวนกันลำ มาชวนกันร้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีป้านีแกงใต้ค่ะ โอเค 2ใบแล้วค่ะ ไปภูเก็ตกัน8คนค่ะ มีผู้จัดการกับดีมคู่หนึ่ง อ้าว เฮ้ย นี่มาไงเนี่ย บ้านอยู่ไกลอะคะ
บ้านอยู่ไกลมาก
ก็เลยมาช้านะคะ
เอาออกอยู่
ใช่ ก็มี ไปกัน8คนนะคะ ทั้งหมดจำชื่อไม่ได้ ไม่ใส่ใจแล้ว แม่ไม่ใส่ใจแล้ว ไม่ปล่อยเขาเขาอยากพูดเลยธรรมชาตินะคะคนชอบก็มี คนไม่ชอบก็มีนะคะ แต่เขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไร เราก็ เล่นให้คนที่ชอบเราดู โอเค ตรงได้เรื่อยๆนะคะ มีไลฟ์สดไหมคะ ที่ไหนคะ <coughs> ใช่ ขอบคุณค่ะ ใส่ใจปวดหัวค่ะแม่ ใช่ ภูเก็ตแต่เขาไม่รู้เรื่องเลย แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปงานอะไรกันเนี่ย แม่จะมีหน้าที่รู้แค่งานลิเกแม่แค่นั้นนะลูก แม่จะไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย ไม่รู้เลยจ้ะ <coughs> ค่ะ เนี่ยสองคนนี้รู้แหละ ไปค่ะ ไม่รู้เลยจริงๆจ้ะ ขออภัยที ไม่รู้จริงๆจ้ะ <coughs> อ๋อ คนดูไม่ถอย อาจจะถอยแค่กลุ่มนั้นนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ มาชวนกันลำ มาชวนกันร้อง ตรงกันได้นะคะ ไม่มีดูอีกสะ จากวันที่1ไป 28 วันเต็มๆค่ะ นะคะ ใช่ รอ FC ไลค์ค่ะ เดี๋ยวจะส่ง ค่ะ คนอยากติมากกว่าค่ะ ไม่ <laughs> ปล่อยเขานะคะ เพียงแต่แม่จะมาถามความคิดเห็นว่ามันว่าช้าเนี่ยช้าตรงไหน ดูย้อนหลังก่อนนะจ๊ะ มาชวนกันรำมาชวนกันร้อง ดูของเก่าก่อนได้ค่ะ ไม่ต้องนอนดึกนะคะ แม่อยากให้ทุกคนนะ3วันในพักผ่อนนะคะ 200 หัวใจ คนละ1ใบแดงนะคะ แม่อยาก3วันเนี่ยเป็นวันพักผ่อนของทุกคนเลยนะคะ และจากวันที่1เราก็จะลากยาวกันไปเลย 4ใบแดงแล้ว โอ้โห น่ารักมากค่ะ อ่ะ ขออีก6ใบแดงแล้วจะได้1ใบเทา <coughs> 29